นี่คือกองหลังระดับตำนานของชาติสเปนครับนี่คือกองหลังกัปตันทีมผู้ยิ่งใหญ่ของเรอัลมาดริดครับแต่หลายๆครั้งครับที่เขาแสดงออกมาเนี่ย มันดูโฉงฉางมันดูตุกติกมันดูน่าเกลียดมันดูน่ารำคาญเหลือเกิน แน่นอนครับเหตุการณ์ที่อยู่ในความทรงจำก็คือ ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดชิงชนะเลิศปี สองพันสิบแปด รามอส เหนี่ยว โมซาลาห์ล้มลงไปและใช่ครับหลังจบเกมดังกล่าวครับรามอสโดนกล่นด่าจากทุกสารทิศครับแต่รามอสแอนอกรับเลยครับและยังตอบกลับแบบโอ้โหแสนเจ็บปวดเป็นคำพูดที่แฟนลิเวอร์พูลน่าจะจำกันได้ดี
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลลิสต้าครับเดี๋ยวผมจิตรกร เสมเครือนะครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลครับถ้าเราพูดถึงทีมฟุตบอลทีมหนึ่งหรือทีมที่เราเชียร์เรารักนะครับบางครั้งมันอาจจะมีนักเตะสักคนหนึ่งครับที่เป็นจุดสนใจ เป็นที่เกลียดชังของแฟนคู่แข่งหรือแฟนฝั่งตรงข้าม แต่สำหรับพวกเราคนที่เชียร์นะครับเขาอาจจะเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งเลยก็ได้ครับผมพูดเกริ่นมาขนาดนี้ครับแน่นอนครับกำลังพูดถึงเซร์คิโอ รามอสครับนี่คือกองหลังระดับตำนานของชาติสเปนครับนี่คือกองหลังกัปตันทีมผู้ยิ่งใหญ่ของเรอัลมาดริดครับแต่หลายๆครั้งครับที่เขาแสดงออกมาเนี่ย มันดูโฉงฉางมันดูตุกติกมันดูน่าเกลียดมันดูน่ารำคาญเหลือเกินแต่ไม่ว่าแฟนทีมอื่นจะเกลียดเข้าไส้ขนาดไหนครับเซร์คิโอ รามอสก็ยังได้รับการคารวะจากแฟนเรอัลมาดริดเหมือนเดิมทำไมถึงเป็นเช่นนั้นวันนี้มาคุยกันครับเซร์คิโอ รามอสจริงๆแล้วเริ่มต้นในการย้ายมาอยู่เรอัลมาดริดเมื่อปี สองพันห้า เนี่ยนะฮะเขาก็ไม่ใช่เป็นเซนเตอร์ฮาฟตัวหลักทันทีนะครับมาในวัยยังไม่ถึง ยี่สิบ ปีด้วยซ้ำไป แล้วก็มาปักหลักในการเป็นแบ็คขวาก่อนครับรูปร่างสูงโปร่งมีความเร็วนะครับวิ่งทะยานไปข้างหน้านะครับก็เหมาะดีครับกับการเป็นคุณสมบัติในการเป็นฟูลแบ็กยุคใหม่แต่ก็มีหลายๆครั้งครับที่เขาถูกปรับเปลี่ยนตำแหน่งครับขยับไปเล่นเซนเตอร์ฮาฟบ้างขยับไปยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับบ้างก็มีครับมันทำให้ช่วงแรกๆเนี่ยค่อนข้างจะดูสับสนไปหน่อยครับสำหรับเขาการถูกเปลี่ยนตำแหน่งเยอะมากก็เลยก่อให้เกิดข้อผิดพลาดมากมายครับเล่นโฉงฉางโดนใบแดงนะฮะแล้วก็ผลงานฟอร์มการเล่นก็ไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่แต่นั่นแหละครับนั่นคือจุดเริ่มต้นมาถึงทุกวันนี้คงไม่ต้องบอกนะครับว่าเขาต่อสู้กับแรงกดดันได้ดีขนาดไหนสิ่งสำคัญ ที่ทำให้รามอส ผ่านจุดนั้นมาได้เนี่ยนั่นคือเรื่องของทัศนคติครับเขาไม่เคยกลัวความผิดพลาดครับและเชื่อว่าทุกสิ่งเนี่ยสามารถทำให้ดีขึ้นได้ด้วยตัวเองครับตรงชายโครงของเขานะครับมีรอยสักเป็นคำพูดของเนลสันแมนเดลาสักเอาไว้บอกว่าขอบคุณพระเจ้าสำหรับจิตวิญญาณที่ไม่มีใครเอาชนะได้ฉันคือผู้กำหนดชะตาชีวิตของตัวเองและฉันคือกัปตันของจิตวิญญาณของฉันเองมันบ่งบอกเลยครับว่าตัวเขานั้นมีความมุ่งมั่นและมีความเชื่อมั่นในตัวเองมากขนาดไหน ว่าว่ารามอสคือหนึ่งในผู้เอาชนะความกดดันที่เก่งที่สุดคนหนึ่งในโลกฟุตบอลครับนอกจากการขยับเข้ามาเป็นเซนเตอร์ฮาฟชั้นยอดแล้วและลบล้างคำสบประมาทจนกลายเป็นกองหลังที่ดีที่สุดคนหนึ่งของโลกแล้วนะครับ หากจำกันได้ครับในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง ครับมาดริดเจอกับบาเยิร์นมิวนิกเลยเถิดไปถึงการโดนจุดโทษ ปรากฏว่ารามอสรับหน้าที่สังหารแล้วยิงข้ามคานไปไกลเลยครับณตรงจุดนั้นเนี่ยนะฮะนอกจากผลลัพธ์ที่มันออกมาไม่สวยแล้วเขายังถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักครับถูกล้อเลียนอย่างหนักไปทั่วโลกโอ้โหยิงไปถึงออกข้ามไปนอกสนามยิงทะลุออกไปนอกอวกาศอะไรก็ว่ากันไปแต่ตัวรามอสเปิดเผยว่าเขาไม่เคยรู้สึกอับอายเลยครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ไม่กลัวด้วยที่จะทำสิ่งนั้นอีกนั่นคือการยิงจุดโทษสิ่งที่เขาผิดหวังก็คือผลลัพธ์ที่มันออกมาเนี่ยมันทำให้ทีมเป็นฝ่ายพ่ายแพ้เท่านั้นบทสัมภาษณ์หนึ่งนะครับรามอสบอกว่าความจริงหนึ่งสิ่งในโลกของฟุตบอลเนี่ยคุณต้องจำไว้ว่าคุณไม่สามารถเอาอดีตมาคุยข่มใครได้ครับคุณต้องพิสูจน์ตัวเองในทุกๆวันกีฬาชนิดนี้ไม่มีที่ว่างให้กับความทรงจำมากนักเมื่อผ่านไปนานพอผู้คนก็จะลืมมันและนั่นคือเหตุผลว่าทำไมคุณต้องทำงานหนักทุกวันทำงานหนักอย่างต่อเนื่องราวกับเป็นเรื่องสำคัญของชีวิตดูครับดูความมุ่งมั่นของเขาถ้าเอาจะหาเหตุการณ์สักครั้งหนึ่งนะฮะทัศนคติสะท้อนความจริงที่เกิดขึ้นรามอสเป็นคนที่เรียนรู้สิ่งต่างๆมากมายครับช่วงเวลาตั้งแต่ปี สองพันห้า จนถึงปี สองพันยี่สิบ หรือปัจจุบันนี้นะฮะ เราได้เห็นเขาพัฒนาขึ้นมาหลากหลายมากมายครับทั้งในเรื่องของร่างกายที่กำยำแข็งแกร่งมากขึ้นแม้ว่าวัยเข้าสู่ สามสิบสี่ ปีแล้วก็ตามนอกจากนี้เขายังสามารถปรับตัวในการเป็นกองหลังสไตล์ฟุตบอลสมัยใหม่ด้วยครับครองบอลได้ออกบอลด้วยเท้าได้ดีแล้วก็ไม่ลืมคุณสมบัติสำคัญนั่นคือการเล่นลูกกลางอากาศที่ทำได้อย่างยอดเยี่ยมหนักไปกว่านั้นครับคือการก้าวขึ้นมาเป็นมือสังหารจุดโทษหมายเลขหนึ่งของทีมทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยยิงจุดโทษพลาดทำให้ทีมแพ้มาแล้วนะครับแต่นั่นแหละครับนั่นคือการบ่งบอกตัวตนของเขาว่าไม่ได้สนใจอะไรถ้ายิงผิดพลาดก็ลองยิงใหม่แล้วก็ทำให้มันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆจนทั้งได้รับความไว้วางใจให้เป็นมือสังหารจุดโทษหมายเลขหนึ่งของทีมอีกหนึ่งคุณสมบัติคือการเป็นผู้นำครับอันนี้ภาพชัดเจนมากครับในช่วงแรกการย้ายทีมเข้ามาในวัยยังไม่ถึง ยี่สิบ ปีครับทำให้เขาต้องต่อสู้มาเรื่อยจนกระทั่งถูกแต่งตั้งให้เป็นรองกัปตันทีมตั้งแต่อายุ ยี่สิบสี่ ปีครับเป็นรองกัปตันตัวจริงก็คืออิเกกาซิยัสรามอสบอกว่าโอ้โหเป็นเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากในชีวิตของเขานะฮะมีความสุขมากครับที่ได้ทำงานกับเรอัลมาดริดแล้วก็เป็นกัปตันเบอร์สองรองจากยอดตำนานอย่างอิเกกาซิยัสสิ่งที่เขาพูดก็คือเมื่อมาที่นี่ไม่ว่าจะเจอกับอะไรคุณต้องพร้อมที่จะรับมือครับต้องรู้ลึกถึงประวัติศาสตร์ของสโมสรนี้ผมหวังว่าผมจะได้แขวนสตั๊ดกับมาดริดและนั่นคงเป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำอย่างที่สุดนี่คือสิ่งที่เขาพูดไว้เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด นะครับถึงปัจจุบันคงไม่มีข้อกังขาใดๆเกิดขึ้นครับเหตุผลที่ทำให้รามอสเป็นผู้นำอย่างแท้จริงคือเขาเป็นคนที่กล้าชนกับปัญหาครับและทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามครับจะมีปัญหากับเขาแน่ๆครับถ้าลงเล่นแล้วไม่เต็มที่แล้วไม่สมกับการเป็นนักเตะเรอัลมาดริดเขายอมรับว่าเขาไม่สนครับและเขาไม่กลัวที่จะเตือนใครด้วยแล้วก็ไม่เคยกลัวครับที่จะทะเลาะกับใครด้วยมีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่มาเชโรดู ซ้อมแล้วเหยาะแหยะเหลือเกินไม่ค่อยทุ่มเทเท่าไหร่รามอสปราดเข้าไปเลยครับแล้วว่าบอกณตรงนั้นเลยครับว่าเฮ้ยเอาหน่อยทำให้มันจริงจังกว่านี้หน่อย อย่าลืมว่านี่คือเรอัลมาดริดแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมาเชโลยอมรับครับแล้วก็รับฟังกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วพยายามปรับปรุงให้มันดีขึ้นหรือในช่วงเวลาหนึ่งครับนักเตะอย่างคาริมเบนเซม่ากับอิสโก้ตกเป็นตัวสำรองไม่ค่อยได้ลงสนามเท่าไหร่ก็เป็นรามอสเนี่ยครับที่เข้าไปกระตุ้นเข้าไปบอกเข้าไปปลุกให้ทั้งสองคนนั้นลุกขึ้นมาสู้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ลดน้ำหนักอย่างหนักหน่วงมากครับจนกลับมาอยู่ใน shape ที่ที่ดีครั้งหนึ่งแล้วก็กลับมาเป็นตัวจริงครับทั้งเบนเซม่าทั้งอิสโก้ครับเป็นกำลังสำคัญในชุดที่เรอัลมาดริดคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสามสมัยรวดนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด และ สองพันสิบแปด ในสนามว่าสุดยอดแล้วนะครับนอกสนามไม่แพ้กันครับการใช้ชีวิตปกติประจำวันครับของเพื่อนร่วมทีมเนี่ยถ้าใครมีปัญหาถ้าใครมีอะไรที่มันต้องการความช่วยเหลือครับ เซร์คิโอ รามอสจะเป็นคนแรกเสมอที่โผล่เข้าไปตรงนั้นดานี่คาบาคาวครับแบ็คขวาของเรอัลมาดริดก็เคยพูดถึงเรื่องนี้ครับบอกว่ากัปตันของเราคือเซร์คิโอ รามอสเขาคว้าแชมป์มามากมายและใช้ช่วงเวลาที่สุดยอดมากหลายปีกับสโมสรแห่งนี้เขาคือคนที่มีสภาวะผู้นำโดยธรรมชาติและพร้อมช่วยเหลือทุกคนไม่ว่าคุณจะเป็นใครนั่นคือสิ่งที่ลูกทีมคนหนึ่งพูดถึงกัปตันทีมคนนี้ครับซึ่งถ้าจะพูดต่อว่ากัปตันทีมในแบบฉบับของรามอสคืออย่างไร ก็คือการแสดงความดุดันความมุ่งมั่นเมื่ออยู่ในสนามครับและพร้อมเป็นลูกพี่พร้อมเป็นที่ปรึกษาเมื่ออยู่นอกสนามเขาใช้สถานการณ์ทุกอย่างให้ถูกที่ถูกเวลาครับในสนามโอ้โหเกรี้ยวกราดดุดันบางทีเราอาจจะเคยได้ยินนะฮะการวิพากษ์วิจารณ์กัปตันทีมที่ action น้อยเหลือเกินพูดน้อยเหลือเกินอย่างเช่นอ่ะลิโอเนลเมสซี่เป็นตัวอย่างแต่รามอสนี่ใส่เต็มดอกครับ action ท่าทางชี้นิ้วเสียงคำรามเสียงสั่งและยิ่งในยุค New Normal ที่เล่นกันแบบไม่มีแฟนบอลนะครับบางครั้งเราก็จะเห็นครับว่าเสียงของรามอสเนี่ยโอ้โหทะลุออกมาหน้าจอโทรทัศน์เลยเหตุผลที่เขาทำเช่นนั้นและเพื่อนร่วมทีมรับฟังด้วยนั่นก็เพราะว่าเขาแสดงความเป็นผู้นำออกมาตลอดเวลาครับเขารับปลอกแขนจากกาซิยาสหลังจากที่กาซิยาสย้ายไปอยู่กับเอฟซีปอร์โตเมื่อปี สองพันสิบห้า ครับหลังจากนั้นรามอสก็อยู่ในช่วงเวลาที่ดีและร้ายของมาดริดมาโดยตลอดในช่วงปีแรกที่เขารับบทกัปตันนะฮะแบกแนวรับของทีมอย่างชัดเจนครับเพราะว่าช่วงเวลานั้นเปเป้ก็เจ็บบ่อยราฟาเอลวารานก็ยังเด็กเกินไปนะครับต้องการสะสมประสบการณ์ขณะที่นาโชเฟร์นันเดสก็ว่าตามตรงว่า ฝีเท้าก็ยังไม่ได้ถึงขั้นว่าจะต้องเป็นตัวจริงทุกนัดของเรอัลมาดริดรามอสเลยต้องผสมผสานทุกอย่างครับคอยแบกแนวรับตรงนั้นผ่านพ้นมาได้ด้วยดีซิเนซีดานนะครับกุนซือของเรอัลมาดริดเนี่ยเคยพูดถึงเซร์คิโอ รามอสบอกว่า กัปตันของเราคือผู้นำทั้งในและนอกสนามครับเขาเป็นผู้เล่นที่ไม่สามารถเอาชนะได้เขามีความโดดเด่นและเรารู้ในสิ่งที่เขาถ่ายทอดให้กับคนอื่นด้วย ผมมีความสุขกับเขาครับเขายิงจุดโทษได้ด้วยความมั่นใจและนั่นคือสิ่งที่เราบ่งบอกได้ในตัวตนของเซร์คิโอ รามอสจากมุมมองของซิเนดีน ซีดานนะครับแต่ไหนก็ตามครับต่อให้คุณโดดเด่นและยิ่งใหญ่ประสบความสำเร็จขนาดไหนนะครับ บางช่วงบางเวลา มันก็มี เสียงวิพากษ์วิจารณ์ครับโดยเฉพาะกับสิ่งที่เขาทำลงไปโดยที่ไม่ได้สนใจหรือไม่ได้แคร์อะไรบางอย่างประเด็นที่เขาต้องการมากที่สุดคือผลลัพธ์ชัยชนะของทีมของเขาครับมันชัดเจนครับว่าจะถูกหรือผิดเขาไม่สนใจครับสุดท้ายถ้ามันแลกด้วยผลลัพธ์ที่ต้องการรามอสสามารถทำสิ่งนั้นได้แม้ว่ามันจะทำให้เขาโดนด่าโดนวิจารณ์ว่าเป็นพวกตุกติกพวกเลวร้ายพวกไม่เป็นมืออาชีพก็ตามแน่นอนครับเหตุการณ์ที่อยู่ในความทรงจำก็คือยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดชิงชนะเลิศปี สองพันสิบแปด รามอส เหนี่ยว โมซาลาห์ล้มลงไปแล้วก็เป็นจุดเปลี่ยนครับที่ทำให้ซาลาห์นั้นเล่นต่อไม่ไหวความดุดันในแนวรุกของลิเวอร์พูลก็ลดลงและสุดท้ายเรอัลมาดริดก็เอาชนะได้ สามหนึ่ง หรือแม้กระทั่งในช็อตที่ วิ่งไปชน โรริสคาริอุสครับแล้วก็ถูกเชื่อมโยงว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นจุดนี้เปล่าที่ทำให้คาริอุสดูเหวอไป หลังจากนั้นที่เสียประตูโดยที่ไม่คาดคิดขว้างบอลไปติดเท้าของคาริมเบนเซม่าหรือรับลูกยิงไกลของเกเรตเบลแล้วหลุดมือเข้าประตู และใช่ครับหลังจบเกมดังกล่าวครับรามอสโดนกล่นด่าจากทุกสารทิศครับในฐานะที่คนที่ทำร้ายเพื่อนร่วมอาชีพแต่รามอสแอนอกรับเลยครับและยังตอบกลับแบบโอ้โหแสนเจ็บปวดเป็นคำพูดที่แฟนลิเวอร์พูลน่าจะจำกันได้ดีอยู่นะฮะเขาให้สัมภาษณ์บอกว่านี่ไม่ใช่การเล่นรอบชิงครั้งแรกที่ลิเวอร์พูลต้องพ่ายแพ้ซาร่าคล้องแขนเขาก่อนแล้วก็ล้มลงไปอีกด้านหนึ่งเขาได้รับบาดเจ็บที่แขนอีกข้างหนึ่งแต่พวกเขาบอกว่าผมล็อกแขนเขาแบบยูโดหลังจากนั้นผู้รักษาประตูของเขาก็คือคาริอุสนะฮะ บอกว่าผมเข้าไปชนเขาจนเบลอจนให้คาริอุสเสียประตูอย่างที่ไม่ควรเสียตอนนี้เหรอผมก็แค่รอว่าฟิมิโน่เนี่ยบอกว่าเขาเป็นหวัดเพราะว่าเหงื่อของผมนี่คือการตอบโต้ครับโดยที่เขาไม่สนด้วยซ้ำไปถ้าทำให้ทีมได้รับผลบวกจะถูกหรือจะไม่ถูกหรือจะถูกน้อยหน่อยหรือจะผิดเลยซิโก้รามอสพร้อมชนครับอย่างไรก็ตามถ้ามองในฐานะการเป็นกองหลังครับ คนหนึ่งที่ออกมา สนับสนุนอ่ะเราอาจจะใช้คำนี้ได้ครับนั่นคือจอร์โจ คิเอรินี กองหลังทีมชาติอิตาลีของยูเวนตุสนะครับคิเอรินีให้สัมภาษณ์บอกว่าคนส่วนใหญ่โจมตีรามอสว่าเป็นพวกนิสัยไม่ดีที่ไปทำแบบนั้นครับไปเล่นนอกเกมโดยเฉพาะแฟนลิเวอร์พูลที่สาปแช่งเขาแต่สำหรับผมนะฮะสำหรับตัวของคิเอรินีนะฮะ มองว่ามันเป็นผลงานชิ้นโบแดงด้วยซ้ำไป เพราะมันเป็นการเก็บคนสำคัญของคู่แข่งและทำให้ทีมตัวเองคว้าแชมป์แต่การทำแบบนั้นเนี่ยมันก็เสี่ยงเกินไปครับเพราะมันมีโอกาสที่ทำให้ซาร่าแขนหักได้เลย นี่คือสิ่งที่เคเรนี่เขียนไว้ในอัตชีวประวัติของเขานะครับ เขาเล่าต่อครับบอกว่ารามอสเนี่ยเป็นกองหลังที่ดีที่สุดในโลกครับ รู้วิธีชี้ขาดในเกมสำคัญ ยื่นมือเข้าไปทำอะไรบางอย่างที่อยู่เหนือเหตุผลเสมอ แม้ว่าจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามบาดเจ็บด้วยไหวพริบที่เข้าใกล้คำว่าชั่วร้ายความแข็งแกร่งที่เขาส่งผ่านสู่ทีมครับจากการปรากฏตัวในสนามนั้นมันเหลือเชื่อมากไม่มีรามอส นักเตะระดับแชมเปี้ยนอย่างวารานอย่างกาบาคาลอย่างมาเชโรก็อาจจะเป็นนักเตะธรรมดาไปเลยก็ได้ และมันจะส่งผลทำให้เรอัลมาดริดอาจจะเป็นทีมที่มีเกมรับหละหลวมไปเลยครับ นี่คืออิทธิพลที่ในฐานะกองหลังคนหนึ่งอย่างเคียโรนี่มองไปที่เซร์คิโอ รามอสครับว่ากองหลังตัวหลักกองหลังที่เป็นคนสำคัญของทีมมันต้องแบบนี้ครับกล้าเสี่ยงในเรื่องที่ หลายๆคนอาจจะไม่ควรเสี่ยงกล้ายอมทำหลายคนมองว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีว่ะมันเป็นเรื่องที่ชั่วร้ายว่ะ แล้วก็รับกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นหลังจากนั้นให้ได้โดยแข็งแกร่งทั้งจิตใจและร่างกายไม่เอ็นอ่อนต่อเสียงวิพากษ์วิจารณ์ใดๆครับและไม่ใช่แค่เรื่องในสนามหรือนอกสนามที่เกี่ยวกับฟุตบอลนะครับเรื่องการ แสดงความเป็นตัวตนของ ชาวมาดริดเซร์คิโอ รามอสก็พร้อมที่จะเผชิญหน้า เขาคือคนที่ออกตัวในเรื่องของการแบ่งแยกประเทศของแคว้นคาตาลุญญาอย่างชัดเจนซึ่งเป็นถิ่นของคู่ปรับสำคัญอย่างบาร์เซโลนาครับเขาคนที่กล้าวิจารณ์พร้อมไฟกับทุกคนครับโดยไม่สนใจใครครับในยามที่นักเตะบาร์เซโลนาวิจารณ์เรอัลมาดริดว่าได้เปรียบในเรื่องของการตัดสินรามอสก็เป็นคนแรกๆครับที่ออกมาปกป้องแล้วก็ตอบกลับด้วยวาจาที่เจ็บจี๊ดเลยซึ่งทั้งหมดครับมันทำให้เขากลายเป็นนักเตะของเรอัลมาดริดที่แฟนๆบาร์ซ่านั้นเกลียดชังที่สุดในทีมชุดนี้ก็ว่าอย่างนั้นได้เลยครับแต่สำหรับเซร์คิโอ รามอสเขาไม่เคยสนใจครับไม่ว่าใครจะว่าอะไรนะฮะ เขาทำทุกอย่างเพื่อให้ทีมได้รับชัยชนะ พัฒนาตัวเองอยู่เสมอช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีม ยกระดับของทีมและเป็นศูนย์กลางของทีมเมื่อลงสนามและที่สำคัญที่สุดนะครับไม่ว่าแฟนบอลทีมไหนจะเกลียดเขาจะชังเขามากขนาดไหนครับขอแค่แฟนบอลของเรอัลมาดริดรักเขา แค่นั้น สำหรับตัวเขาเพียงพอแล้วครับนั่นคือเรื่องราวของนักเตะคนหนึ่งครับที่แฟนตรงข้ามนั้นเกลียดเหลือเกินแต่แฟนของตัวเองรักมากเช่นกันครับเซร์คิโอ รามอสครับผมเชื่อว่าแฟนๆลิเวอร์พูลดูอยู่หลายคนนะครับคอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยครับว่ารู้สึกยังไงบ้างกับเซร์คิโอ รามอสนะครับเดี๋ยวตามอ่านทุกคอมเมนต์เหมือนเช่นเคยนะฮะฝากไว้เหมือนเดิมครับทุกช่องทางของเรานะครับ YouTube Facebook Twitter Instagram นะครับรวมช่องทางใน podcast ด้วย SoundCloud Spotify Apple Podcast นะครับเพียงแค่ search คำว่า Main Stand ครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter Blockdit เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast